ก๋วยจั๊บเจ๊วิไลย้ายมาอยู่ซอย 3 แล้ว
ใช่ ใช่ เขา
โอ้
ร้านโจ๊กเขาตั้งคือ
อย่างดีเลย โอ้โห นี่ครับ เจ๊วิไลย้ายมาอยู่ซอย 3 เวฬุซอย 3 ใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ วัดเขา
เขาไล่เหรอ
พี่เขาไล่แบบเขาปรับที่ใหม่
อยู่ที่ไหนก็ขายได้เหมือนเดิมนะครับ ของอร่อย
เคยไปไหม
ไม่เคยมา มาไม่ทัน พี่ปิดก่อนแล้วผมมาแล้ว พี่ปิดก่อน พี่ย้ายก่อน ตรงนี้เหมาะดีนะพี่ ไม่ได้กินนานแล้ว